วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทพญาครุฑเฉียงนะครับว่ามันมีราคาหลักแสนจริงหรือไม่นะครับเนื่องจากมีกระแสตามโลกออนไลน์นะครับว่ามีคนประกาศหลักแสนบางร้านเนี่ยประกาศหลักล้านเลยทีเดียวนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีผู้ติดตามแล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะครับเนื่องจากช่องผมเนี่ยมาให้ความรู้อยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับเหรียญเกี่ยวกับของโบราณต่างๆนะครับผมนะวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทพญาครุฑนะว่าตกลงมันมีราคาหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีในโลกออนไลน์ในปัจจุบันนี้ก็มีข้อมูลแบบที่เป็นเท็จบ้างที่เป็นจริงบ้างนะฮะซึ่งปะปนกันไปนะครับเพราะแล้วก็บางคนครับได้เอารูปโปรไฟล์ของร้านดังๆมาทำเป็น Facebook มาหลอกคนนู้นคนนี้นะครับผมทำให้ทำให้เราไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงเราจะเชื่อใครดีอะไรยังไงนะครับผมนะซึ่ง หลักการมันมีอยู่ว่าถ้าคุณจะเชื่อใครเนี่ยคุณต้องดูที่ข้อมูลที่เขาพูดอะว่า มันเป็นไปได้หรือเปล่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับแล้วก็คนที่คุยอยู่เนี่ย นะฮะมีเขาเรียกอะไรมีเครดิตหรือเปล่าอะไรยังไงนะแล้วก็มีตัวตนจริงหรือเปล่านะครับไม่ใช่เว็บแล้วก็แปะ เว็บไซต์การพนันแล้วก็หรือ หลอกให้โอนอย่างเงี้ยอ่านี่เราเราเราเชื่อไม่ได้นะครับผมนะดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทพญาครุฑเฉียงนะครับเพื่อนๆครับห้าบาทพญาครุฑเฉียงเนี่ยมันมีหลายพศนะครับเช่นพศสอง สองห้าสองศูนย์ สองห้าสองสอง แล้วก็สองห้าสองสี่นะครับผมซึ่ง ทั้งพทั้งสามพศเนี่ยราคาไม่เหมือนกันนะครับผมนะราคาไม่เหมือนกันแล้วก็คือผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับเหรียญโบราณเนี่ยไม่ใช่ว่ามันมีราคาทุกเหรียญนะครับนะครับ คือผมจะอยากจะบอกเคล็ดลับหรือว่าบอกเอ่อเอ่อบอก เทคนิคหรือว่าบอกบอกอะไรที่ที่แบบ ให้รู้ว่าร้านนี้รับซื้อจริงหรือเปล่านะครับก็คือ สมมุติว่าเรามีเหรียญสิบเหรียญอย่างเงี้ยนะฮะเราส่งไปปึ้ง นะครับทั้งสิบเหรียญมีราคาหมดนะครับอันนี้น่าแปลกใจอันนี้น่าแปลกใจ <coughs> แล้วก็เหรียญเรามีเยอะเหรียญเราเนี่ยมีสิบ สิบเหรียญเขาตีราคาเหรียญละแสนหมดเหรียญละห้าหมื่นบทนะอันนี้น่าแปลกใจเพราะเหรียญที่จะมีราคาเนี่ยมันมีปัจจัยของมันอยู่นะครับปัจจัยคืออะไรนะครับ ความหายากเป็นปัจจัยนะครับส่วนเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับถ้ามันหาง่ายนะถ้ามันหาง่ายนะนักสะสมจะไม่ซื้อโดยเฉพาะราคาหลักแสนเนี่ยเราต้องคือที่จริงแล้ว เราสามารถวิเคราะห์แล้วก็สามารถ พิจารณาได้นะครับว่าเฮ้ย มันจริงหรือเปล่านะครับโดยที่เรา มาประมวลข้อมูลที่เขาพูดว่า มันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยเหมือน เหรียญเราเนี่ยมีเป็นสิบสิบเหรียญของเพื่อนก็มีของญาติก็มีคนนู้นก็มีราคาหลักแสนอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละนะอันนี้ไม่ใช่ละดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทพญาครุฑเฉียงนะครับว่ามันมีราคาหรือไม่นะครับถ้าผมผมตัดแบบสั้นๆเลยแล้วกันถ้าเหรียญพญาครุฑเฉียงห้าบาทปีสองห้าสองสี่ ราคาหลักแสน นะครับราคาหลักแสนนะครับแต่ถ้าเป็นปีสองห้าสองสอง สองห้าสองศูนย์แบบเนี้ย ราคาไม่เกิน ห้าสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับหรือบางร้านอาจจะขายหนึ่งร้อยบาทเอาง่ายๆคือไม่เกิน ไม่เกินหลักร้อยแล้วกันนะครับผมนะพูดแบบง่ายๆเลย <coughs> ซึ่งถ้าเป็นถ้าเป็นปีสองห้าสองสี่เนี่ย ถ้าส่วนตัวผมนะถ้าเกิดว่าใครมีจริงๆเนี่ย นะครับ ผมว่าถ้ามีการประมูลนำเข้าในงานประมูลเอื้อเสรีที่มีการประมูลเหรียญที่กรุงเทพเนี่ยผมว่า ไม่ต่ำกว่าหลักล้านนะส่วนตัวผมนะเอาง่ายๆคือไม่ต้องหลักล้านแหละไม่ต่ำกว่าห้าแสนแน่นอนนะไม่ต่ำกว่าห้าแสนแน่นอนเพราะว่ามันหายากมากเดี๋ยวผมผมจะอ้างอิงจากเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสามเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสามณปัจจุบันนี้พอที่จะได้เห็นบ้างนะครับพอที่จะพอที่จะมีบ้างนะครับ ราคาหลักล้านเลยนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับแล้วเหรียญห้าบาทปีสองห้าสองสี่เนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นนะครับดังนั้นผมว่าโอ้โหราคาน่าจะแบบ สุดๆแน่เลยนะครับอาจจะถ้ามีจริงถ้าเป็นของแท้นี่หลักล้านแน่นอนนะส่วนตัวผมนะครับผมนะ <coughs> ผมวิเคราะห์จากประสบการณ์ที่ผมได้อยู่ในวงการมาจากได้ไปเข้าร่วมประมูลอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมนะผมเชื่อว่าราคาหลักล้านแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นปีสองห้าสองศูนย์ สองห้าสองสองเนี่ยยังไม่ค่อยมีราคานะครับผมแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับถ้าสมมุติว่าร้านไหนให้ทำใบประกันห้ามทำเด็ดขาดเนื่องจากร้านนั้นไม่ใช่ร้านจริงแน่นอนเพราะร้านจริงไม่จำเป็นต้องทำใบประกันจำไว้ครับสวัสดีครับ